เอามาดูไข่แมงมันนะ อ๋อถ้าเต้งนี่ขนาดโอ้น้ำก็เดือดแล้วลืมใช้ผักดอกผักหวานโอ้เอาเลยครับหีบเลย ต่อไปเตาครับ เอาเลยนี่ สวัสดีครับลุงพูน channel เซาะกินเซาะแอวแนวบ้านๆครับเจอกันแถมแล้วครับผมวันนี้เนาะ วันนี้เรามีเมนูเด็ดครับ เด็ดแต้ๆเลยครับนี่ เรามี ดอกผักหวาน กับไข่แมงมันครับวันนี้อยากมาทำเมนู แกงดอกผักหวานใส่ไข่แมงมันครับสุดยอดแน่นอนครับ ไปก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูวัตถุดิบกันก่อนเนาะว่ามันมีอย่างพ่องใส่อย่างพ่องเนาะครับวัตถุดิบในการทำแกงดอกผักหวานเนาะครับ ก็จะมี หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง มีกะปิเกลือ ผงปรุงรส น้ำปลาร้าเนาะครับ ก็มีไข่แมงมันแล้วก็ดอกผักหวาน ครับ ตอนนี้น้ำพริกเขาก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แดงบัดลึ่งครับผม
มันน้ำหม้อตั้งกัน
ตั้งหม้อครับผมหม้อ ใส่น้ำตั้งหม้อใส่น้ำ ใส่น้ำประมาณสัก
ของเอะเนาะ
กึ่งขวด เพราะว่าผักหวานเขามีหน่อยเดียวนะครับผักหวานเขามีแค่นี้ดอกผักหวานเขามีนิดเดียว ถึงเวลาใส่น้ำพริกลงไปแล้วครับ ใส่น้ำพริกลงไปเลยครับ น้ำแดงบัดลึงครับ เผ็ดกับเผ็ดหัวเนาะ จะแล้วก็จะไปลืมครับ เคล็ดลับความอร่อยที่แม่ชะม้อยไม่ได้บอกนั่นก็คือน้ำล้างครกนี่เอง ใส่ลงไปเลยโชม
เออนักนะ
รอเดือดอย่างเดียวครับรอเดือดแล้วเดี๋ยวเอาผักหวานนะครับ ผักหวานมาลงแล้วก็เอาน้ำปลาร้าใส่ครับใส่ทีหลังได้ครับแต่ไม่ต้องใส่เยอะ มาครับผงปรุงรส ใส่ไปแล้ว ผงปรุงรสนะครับ หรือว่ารสดีนั่นเองเนาะเราจะไปใส่ผงชูรสเพราะว่ามันปวดหน่อย <laughs> เราใส่รสดีดีกว่าปวดดี <laughs> ปวดหนักกว่าเก่า เอามาดูไข่แมงมันนะ อ๋อถ้าเต้งนี่ขนาดวันนั้นขุดมาได้แบบนี้นะครับอันนี้ซื้อมาครับสองร้อยได้ได้น้อยเดียว อันนี้ก็ผักดอกผักหวาน ล้างเรียบร้อยครับนี่ สุดยอดครับ โอ้น้ำก็เดือดแล้วลืมใช้ผักดอกผักหวานครับผม
กำลังใช้อยู่
<laughs> กำลังใช้แล้วก็สวัสดียายคำด้วยครับผม
อืมนะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับตะกี้กันเข้ากล้องบัตันได้สวัสดีกันสักคำนะครับ
แต่มันลุงลังอยู่
ลุงลังเยอะ
<laughs> หม้อแกงจะ
เพราะว่าจัดกันหลายเมนูนะครับ
หม้อแกงเขาจะเดือดเกินไปแล้ว
ปีหนึ่งนี้ได้กินเห็ดเตื่องนะครับ
อันนี้เป็นผักหวานอัน ดอกมัน
ดอกมัน
ดอกมันล้วน
โดดท่อ ลงไปเลยครับตุ้มอ๋อ เออน้ำหายเดือดอะเชฟ <laughs> เดี๋ยวรอมันเดือดแล้วเดี๋ยวเราเอาอันนี้ใส่ครับผม อ๋อนี่ไข่มะแรงมันโอ้ดูครับ กระจอมครับสุดยอดเลยครับเนี่ย
แมงมันอย่างแมงไข่อย่างนะผู้ชม
ไข่แมงมันครับผม อ๋อครับแล้วก็สวัสดีพี่สาวด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> เขาได้นางเอกช่องเขาใหม่แล้วบอก <laughs> นี่เลยครับ เคยกินก็ครับไข่แมงมันใส่แกงไข่ผักหวาน ไม่เคย <laughs> ใส่หัววืดวืด <laughs> เดี๋ยวจะได้ลองจะแพ้บ่แพ้ก็ว่ากันทำกรรมครับ
จะแก้แพ้ดัก
<laughs> นี่เลยว่า ตอนนี้ก็ถึงเวลาของพระเอกของเรานั่นก็คือ ไข่มันแมลง ไข่แมงมัน ใส่เลยครับ อ่า ลงไปปุ๊บหายแซบหมด เดี๋ยวปากมาคนก่อน โอ้เอาเลยครับหีบเลย อืมใครที่อยู่ต่างประเทศเนาะอ๋อถ้า <laughs> ถ้าได้หันคลิปนี้นี่รับรอง แค่ห้อยปิ๊กบ้านหมด <laughs> เดี๋ยวเราไปจัดจานครับแล้วลองไปจิ้มกัน เอาละครับอันนี้อาหารของเราวันนี้เนาะ ก็จะมีแกงอ่อมไก่แกงอ่อมไก่ แกงผักหวานใส่ไข่แมลงมันนะครับ
เอออันนั้นเอาออกมาแล้ว
แล้วก็ยำเตา แล้วก็มีจิ้นปิ้งครับวันนี้กี่เข้ากันหลายคนครับผม
หรือว่าจะแปลงใช้คีบ
โอ้ เป็นได้ของว่าแบบสูตรนี้สูตรนี้กิน เคยกินวะ
เคย
เคยอยู่หรอ ใส่เผ็ดถั่วเน่าบ่
เคยไปเอาแล้วก็เคย
เฮาเฮาคนถ้าเป็น
เคยกิน
ทางบ้านเฮานี่บอกไปใส่ถั่วเน่าเนาะ มาระวังลูกโดดนะครับลูก ลูกโดด
แต่บ่เหมาะนะ
เอาหยอกเลยครับ
ถ้าบะหมี่เม็ด
อร่อยนะ
เอาหลาดเข้าเลยเนาะ
อืม
หยอกเลยครับมาบ ไปได้ห้อง
อืม สวัสดีขนาดเลย
<laughs> สุดยอดเลย วันนี้ตาดีแล้วเนาะวันนี้แต่
อืมตาดีละเอาไข่มาน่ะ
<laughs> วันนี้ตาดีแล้วมีถึงสี่ตากัน
วันนี้ตั้งนะลูกโดด
กรรมการพี่กับเป็นเหรอ
อ้าวเปียจัดจัดลูกโดดกับมั้
อืม
เป็นได้บ้าง ยอดเนาะอย่างหัวยกนิ้วหมดเอาเปี้ย <laughs> เจือถือได้กันนะ
ตึงเผ็ด แล้วก็ตึงลำ
อ๋อ
อืม
แต่นี่นะอันนี้นี่เอ้าดู เนี่ยเนี่ย
กินเลยลุงพูน
เนี่ย ดู
เดี๋ยวจะมาเหลือแล้วเนอะ
ดูน้ำมันนะ
ไอ้แม่
ไข่แมงมันนะอืมก็เป็นเต่งเต่งนี่ขนาดละ อ๋อ หีบเลยครับเอาเข้ามา หีบเลยอ่ะ
เสียดายเป็นข้าวเจ้าแล้ว
ไฟเตาครับเอาเลยนี่ หมดเท่าดู เข้าปากแล้วครับ
อย่าไปจอนนักมันมีน้อยเดียว
น้อยเดียวไปเตา มาเลยครับ ยำเตายำเตา ยำเตากับข้าวเจ้ามันจะเปิงกว่าฮะ
เพิ่ง
กับกำใหญ่แท้ใหญ่ว่ะ
ถ้ามันลำนะข้าวอย่างกะลังกับเปิงหมดอ่ะ
เปิงหมดแล้วนะครับ
ยำเต้ารอบหน้าใส่ปลาทูสักสองเข่งด้วยยาย
อันนี้เข่งเดียวหน่อยไปกัน
มามาตัวใหญ่ๆนะตัวใหญ่ๆมันตีนั่นนะเนาะ
วุ้นเส้นนะ เชื่อเรา
หอมครับ
ใส่นับก็อันนี้ให้มันเนาะ
หอม หอมมะเขือ นั่นก็หอมปลาทู
อืม
เจียวใส่จะไข่นี่แบบ ถือว่าครับถ้ามีมะแขว้งขมอ้าเท่า บะมักครับ
อืมแม่น ถ้าของมันคนที่มันมักแล้วมันชอบมันกิน อืม
แกงไทยนี่หวานเนาะแต่ได้มันมีใบมัน
แต่ว่าเจอใบ
กินมาล่ำขอข้าวหอมถ้วยเหรอ้
โอ หมดละ
แต่ว่าเจอใบมันอยู่อ่ะ
อืม
หมูว่าจะแกงกันลูกหมูอ่ะ อัน ว่าจะแกงใส่ น้ำส้มกันเลยซื้อ
แกงไทยมะส้ม
มักน้ำส้ม
พี่เขาอยากแกงแกงวุ้นเส้น
มักกระตำ
เดี๋ยวมารอบหน้าว่ะ
แกงข้าวหวานใส่วุ้นเส้น
แกงวุ้นเส้นใส่ไก่
อืม น้ำแทงเอาบึ้ดเอาวุ้นเส้นใส่นี่ก็ได้เนี่ย เอาน้ำแต้วหน่อย
พี่หมูยังไม่ได้กินตำมะส้มเลยอ่ะ
ยังยัง
ยัง
รอบหน้า
รอบหน้ามากับเทหมดแล้วก็
เอาเม่มันเดียว
แม่มันเดียวเอาแม่มันเดียว
มาไปเลยเขาก็เอาจริงเอาเย็บมันน่ะ
หวานไปเลย
ไม่กินอะค่ะ thank you so much แม่งไม่กินใครนี่จะให้กูกินแม่มัน
ถามเอาเอาแม่มันมะส้มเหอะ
ไอ้เกิงไข่เกิงอ่ะมันตำ มันจะออกกลมๆอืมแม่น
ยายคำยังติดใจเลยเนาะ มะส้ม
อันนี้มันเดี๋ยวแมงล้วนๆนะแม่
<laughs> เดี๋ยวแม่ล้วนๆไง
แม่รู้ว่าตามแล้วคือคนตามกินนะ
จดไข่แมงมันเท่ากันมั้ง คนที่แพ้นี่รับรองผื่นขึ้นแน่ครับอันนี้นะ
คือแน่
มันซูก็รู้
กินเมื่อใดก็ต้องกินอันยาแก้แพ้
มันเกี่ยว
โอ้ตกไปตวง เอากล้องมุดนี่อืม เอาขวางแหเนาะ <laughs> เอาขวางหลังกล้องเพื่อจะได้มัน โอ้ดู จัดกำใหญ่ๆครับรออย่าง
ตำเต้าวันอ่ะอืม
อืม เหมาะครับ
นี่เพราะเขานะ
มันกินยากมาหน่อยถ้าไปลงคุ้มข้าง <laughs> ไซส์ไข่ยาวไปหน่อยครับ
ลืมเอามีดซับเนาะ
อืม เหมาะ
ไหนว่าจะจอมไม่มันดีกับไข่แมงมันเนี่ย จอมแล้วกัน
จอมละ <coughs> จอมก็ไว้เมนูหน้า
ก็ตะกี้ยาคำหันจ่อมลงหม้อฮะเนาะ
จอมลงหม้อ <laughs> เอาจอมลงหม้ออะ
อืมจ่อมลงหม้อฮะน่ะ
จอมหมายถึงดองนะครับเนาะดอง เอาดอง เดี๋ยวเดือนหน้าเมษาเนาะ ไปกับไอ้ยักษ์ขำล่อมไปเอา ไข่มดหี่ครับ มดหี่มดดำอ่ะ
มันที่ดำมันออก
หมดที่กับ
มันเปรี้ยวจังมันเนี่ยไข่มดหี่
ก็เอาอย่างบนสูงนะแบบ
หมดที่ในโคกเด้อ
โคกะ
มาเหมือ
โคกนะ
มันไต่ได้เยอะอะ
โคกกะ
วางเลย
โอกา
เหมือน เหมือนลางเลนอ่ะ
อืม
อืม
อะไรคือลางเลน
รู้จักก่อน มดตะนอย
มดตะนอย
มดตะนอยอ่ะเป็นห้องมด งัวอ่ะ
มดตะนอยจื่องามงามอ่ะต่อยทีนึงแขนบวมทั้งสามวันเลยอ่ะ
โหถ้าคนแพ้โดนไปสามแม่นี่ตายนะครับ
โอ้อันนี้กินยังรู้
ปีบวมตึงแขนสามวันอ่ะกว่าจะหาย
อืม มาครับกินข้าวเจ้าด้วยกันกินไปอู้ไปนะครับ
นี่อันนี้นี่
ให้กันไปยาวๆมา
กินยังเห
แค่คำเต็มอุ้มละเดี๋ยวกลุ่มตั้งได้กินยำเตา
ยำเตาอย่าหมดแล้วครับยำเตาขายดีดีดู
อืมเหลือน้อยเดียวค่ะ
เหลือน้อยเดียว เหมาะได้ครับมันหอม
มะเขือหายเซฟ
วันนี้นี่ของหายากทั้งนั้นเลย อันนั้นก็ต้องบ้านผมหายากละ
อันนี้อยากสุดเนี่ย
อันนี้หายากขนาดเนี่ย
พิกัด
เตรตองมาเลยเหรอด้วย <laughs> หายากอะนะ
เพื่อไข่ตองเนี่ย
ขายตองเนาะ เขาบอกเนาะว่ายี่ห้ออย่างจีส้ม <laughs> ก็หูหูกันอยู่เนาะ <laughs> มาเอาจิ้นส้มให้หน่อย ไหนๆกันไหนไล่แล้ว
อิ่มแล้วกันไหม
จิ้นส้มก็ว่าหนังส้มนี่
อิ่มหรือยัง
ให้อีกนะ
อืมตกไปอ่ะ